ได้นั่งกันนานๆนะดี ดูถึงความอดทนอดกลั้น รู้จักศีลสมาธิปัญญาให้มันมาก ขึ้น สมาธิมากขึ้น การสำรวมกายวาจาใจไม่ต้องบอกกี่เที่ยวรู้กันหมด แต่ไม่เคยทำ ไม่เคยนำเอาไปใช้ ให้มันเกิดมรรคผลเท่าที่ควร ขาดสติกันซะส่วนใหญ่ ก็เจอกันมาก คำว่าสำรวมกายวาจาใจ รู้แต่มันไม่ลึกซึ้ง คนที่จะมีศีลได้นะหมายถึงคนที่มีคุณธรรม นั้นถึงได้สักแต่ว่ารู้มันไม่ลึกซึ้งจึงมีบ้าง คุณธรรมแต่มันน้อย ลมสิทธิ์อยู่เสมอว่า สุขหรือทุกข์นะมันอยู่ที่ใจ ในเมื่อเราต้องการความสุขต้องการพ้นทุกข์ทำไมไม่ รู้จัก ใจของตนเองให้ดีพอ กำหนดลงไปที่ใจของตนเองสิให้มันมาก ทำไมต้องให้ดูตัวเองตลอดเพื่อให้รู้ หน้าที่ของเราน่ะคืออะไร ทุกคนมีหน้าที่ ที่จะต้องทำเฉพาะตัว ตามข้อบทบัญญัติต่างๆทั้งหลาย พระก็ทำหน้าที่ของความเป็นพระสมณะบรรพชิตภิกษุ อยู่ในธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ที่บรรดาพระอริยสงฆ์อริยเจ้าทั้งหลายท่านร้อยกรอง รวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่ขึ้น จะเรียกว่าพระไตรปิฎก ญาติโยมมีหน้าที่ประพฤติปฏิบัติ ในศีลห้าศีลแปดก็ทำไป ขอให้เรามีหน้าที่ ของเราเองที่ทำแล้วให้มัน สมบูรณ์บริสุทธิ์ ทำให้เหมาะกับความเป็นพุทธบริษัท ที่จำแนกออก เป็นตัวบุคคลไป คนเราท่านโลภโกรธหลง มันไม่ลดไม่ละการปฏิบัติมันจะก้าวหน้าได้อย่างไร พระก็ไม่เป็นพระ เณรก็ไม่เป็นเณร ชีก็ไม่เป็นชี ถึงบอกให้ดูตัวเองลำพึงกับตนเอง ตระหนักกับตัวเองให้มาก ย้ำกับตนเองตลอดเวลา ผิดแล้วแก้ไข คือคนดีคนประเสริฐ คืออริยชน ผิดแล้วไม่แก้ไขเนี่ย เป็นคนจำพวกใดก็ลองคิดดู คนเราถ้าอยู่ในความพอดีพอได้ตามบุญวาสนาของ ตัวใครตัวมันแล้วไม่เหมือนไม่เดือดร้อนหรอก จงทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้อย่าไปทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะเกิดทุกข์ อย่าไปสร้างทุกข์ให้กับตนเอง การหายใจเข้าก็ดีออกก็ดี มันเน้นที่ ต้องการให้รู้ถึง ถึงแห่งในสัจธรรม ไม่ใช่หายใจเข้าลม ดำรงอยู่ชั่วชีวิต ไปวันวันหนึ่งเท่านั้น สติปัญญาก็มีความฉลาดฉลาดขึ้น ฉลาดในสิ่งที่ดี ไม่ใช่ฉลาดในสิ่งที่ชั่ว คนเราจะถึงที่สุดมีความก้าวหน้า เพราะเป็นคนมีความจริงใจจริงจัง ต่อการสร้างคุณงามความดี จึงเป็นตบะบารมีให้ถึงซึ่งที่สุด ที่เขาตั้งไว้จน สมความปรารถนา คนเรา จะก้าวเข้า สู่ความเป็นยชนยบุคคลแล้ว มันต้องสะอาดกายสะอาดวาจาสะอาดใจ นั้นการกระทำอะไรที่ผ่านๆไปมันก็จะไม่มีผล มันจะเสียเวลาที่ผ่านไปซะด้วยซ้ำ ชีวิตเราจะดำรงอยู่แค่ไหน ไม่ช้ามันก็ต้องตายจากกัน ไม่ใช่มานั่งอยู่กันอย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน คนเรามันจะตายรู้แล้วมันต้องตาย แต่ตายเนี่ย มันไปสู่สุคติหรือทุคติ เราจะไปแก้ตัวเรียกร้องในนรกภูมินะมันแปลไม่ได้ ไม่มีใครเขาเชื่อเขาฟัง เราจะทำอะไรก็ทำไปขอให้ทำความดีให้มากไว้เถอะ หาสุคติภพตนเองให้ดีและในนรกเนี่ยสวรรค์มันโกหกไม่ได้ มันค้านไม่ได้เขาบันทึกไว้ ดีกับชั่วมันต่างกัน เขารู้ที่มาที่ไป ไม่งั้นท่าน สัตบุรุษ องค์พระริยเจ้าทั้งหลายจะเอามากล่าว ตักเตือนสั่งสอนไว้ได้อย่างไร ถ้ามันไม่มีมูล จะมาแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคงเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่นิยาย ต้องสอนทุกคนทำไว้แต่ความดีความชั่วเลิกละเสีย ละไม่ได้เลยไม่ได้ลดลงได้ไหมมัน น้อยลงให้บุญมันมากขึ้นกว่า กว่าบาปไม่ใช่บาปมากขึ้นกรรมมากขึ้นความชั่วมากขึ้น แต่บุญคุณงามความดีมันน้อยลงใช้ไม่ได้ น้ำขุ่นมันมากกว่าน้ำใสไม่เป็นสุข ถ้าน้ำใสมากกว่าน้ำขุ่น มันเป็นสุข มันก็พอจะเห็นอะไรเลือนลางบ้าง ตั้งตนเองไว้ชอบตั้งอย่างไรเคยถามตนเองไหม หลักธรรมคำสอนพระเจ้าจงตั้งตนเองไว้ชอบ ตั้งอย่างไร ตั้งอยู่ในมีความกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต จริงสามอย่างนี้เท่านั้นอ่ะมันควบคุมไปหมด ตั้งอยู่ในความสุจริต ทั้งกายวาจาใจไม่มีแล้วชั่วนะเลวนะไม่มีแล้ว ลองคิดดูให้ดีเถอะ ไอ้คนเราที่มันชั่วมันเลวนะเพราะ ทุจริตทั้งสามกายวาจาใจ ดีดีชั่วชั่วมันก็ ดีกายบ้างไม่ดีวาจาบ้างดีใจบ้างนี่ มันก็ยังพอฟังได้ มันชั่วทั้งกายวาจาใจมันฟังไม่คืนฟังไม่ได้ รับไม่ได้ แล้วเราจะเป็นพุทธบริษัทที่ดี เป็นพุทธบริษัทสี่ ในพระพุทธศาสนาได้อย่างไร ลองคิดดูสิ คนชั่วอย่างจอมโจรองคุลิมาน ยังกลับตัวกลับใจ ขนาดฆ่าคนมาเป็น มากมายก่ายกอง เพราะยังมีตำนาน เล่าขานกันมา เมื่อลดละความชั่วได้ก็ยังสำเร็จมรรคผลได้ ทั้งทั้งที่เราก็รู้ทั้งทั้งที่เราก็เข้าใจเราก็อ่านเราก็เรียน แต่ทำไมล่ะ เราถึงไม่ทำให้มันได้ทำให้มันดี จิตมันชั่วตัวเดียวจำว่า คนเรานี่ทวาจามจะชั่วกายมันชั่วเพราะจิตมันชั่วก่อน ทำไมถึงสอนทุกคนลำพึงกับตนเองว่ามันดีหรือชั่วแต่ละวันเพราะจิตเนี่ยมันสำคัญ จิตมันเป็นหัวหน้าจิตมันเป็นนาย จิตมัน มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของกายและวาจา ของสังขาร สังขารจะเจ็บจะปวดจะเมื่อยมันไม่เคยบ่งบอกหรอก ว่ามันเมื่อยมันปวดแต่จิตของเราต่างหากล่ะ พึงเพ่งจิตตนเองให้ดีแล้วชีวิตเราจะเข้าถึงความสุข คนเราปฏิบัติธรรมจะเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ยังมีกิเลสตัณหาทิฏฐิมานะ เมื่อไหร่จิตมันจะหลุดพ้น เมื่อไหร่มันจะขาวหมดจด เป็นผู้เข้าถึงความบริสุทธิ์ เสียที คนเราจะคิด จะทำอะไรมันผิดขออยู่ในหลัก กฎเกณฑ์ที่มันบ่งว่าเป็นความดี ชีวิตเราก็จะได้ ความสุขอย่างแท้จริง จดจำไว้ให้ดี จิตที่มันเลวก็ทำให้มันดี ที่มันคิดไม่ดีก็ทำให้มันคิดดี จิตที่มันอิจฉาคนก็ทำให้มันเจริญเมตตา ให้มันเป็นปรปักษ์กับความชั่วให้ได้ นั่นหมายถึงว่าเราชนะอย่างแท้จริง และเป็นผู้รู้จริงๆเป็นผู้ใคร่ครวญเสมอเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเกิดมรรคผลจริงๆสิ่งที่ทำไอ้สิ่งที่บอกไอ้สิ่งที่ตักที่เตือนและปฏิบัติ ให้มันจริงจังหน่อย ให้มัน เข้าไปอยู่ในส่วนลึกในขันธสันดานของเราให้ได้ เอาไปสู่ก้นบึงที่จิตใจ เราทำสมาธิเพื่ออะไรเจริญสติเพื่ออะไรแผ่เมตตาเพื่ออะไร พิจารณาตนเอง ให้เข้าถึงหลักธรรมคือความดีงามทั้งหลายมันเพื่ออะไรเพื่อใครเล่า ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองหรอกหรือไม่เชื่อมรรคผลเหรอ ไม่ใช่ เป็นไปเพื่อความดับภพดับชาติ หรอกเหรอ เราปรารถนาอย่างนี้ไม่ใช่หรือ ไม่อยากเกิดไม่ใช่หรือไม่อยากมีทุกข์มีโศก ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่เหรอ หรืออยากจะเกิดมาสุขสบาย ก็ต้องอาศัยบุญวาสนาบารมี ความดีที่เราได้สร้างสั่งสมไว้ เอายืนขึ้น หายใจลึกๆสามที ทำที่เคยทำ มือขวายกทาบไปที่อก มือซ้ายรู้ว่าซ้ายประกบตา พอลำพึงเข้าไปสิ คิดถึงตัวเองเข้าไปว่ามันผิด ตรงไหน มันชื่นชมยินดีตรงไหน ความดีที่เราทำได้มากน้อยแค่ไหน ลดละความชั่วไปได้กี่อย่าง กิเลสมันมากขึ้นหรือหนา มากน้อยประการใดหรือมันลดน้อยหายไป เบาบางไป ความโลภความโกรธความหลงเป็นอย่างไร จิมานะ มันมีมากน้อยแค่ไหนมันลดน้อยอย่างไร คุณธรรมมีมากขึ้นไหม อำนาจของการปฏิบัติ ผลบุญทั้งหลาย บารมีวาสนาใดๆเนี่ย เราชื่นใจกับมันไหมมันมีมากไหม หรือมันยังไม่มี ก็ต้องทำให้มันมีทำให้มันได้ ไอ้ชั่วมันมากกว่าต้องรีบละให้ได้ละให้หมด ทำความดีให้มันเกิดขึ้นให้มากขึ้นให้ได้ เรารู้อยู่เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันไม่จีรังและยั่งยืน และมันก็หาที่จะเป็นสมบัติของเราได้ไม่ นอกจากความดีบุญ ที่เราสร้างของเราต่างหาก เพราะนั้นให้มันพอควร พอกับสถานะของเรา อะไรที่มันผิดก็แก้ไขซะ ตัวเราเรานี่แหละรู้เองว่ามันผิดหรือมันถูกมันดีหรือชั่ว บุญบาปคุณโทษในแต่ละวันที่เราทำเนี่ย แต่มันกิเลสหรือความชั่วถ้ามันหมักหมมเข้าไปมากๆก่อน ที่สุดจะหาความสุขไม่ได้ คนเราถ้าทำดีแล้วมีบารมีมีวาสนา มีคนเคารพนับหน้าถือตา โดยที่ไม่ได้หลอกลวงใครเขามันมัน มันสุขมากๆเหลือที่จะบรรยาย แม้เทวดาก็ยังอนุโมทนาด้วย เรามีของสิ่งหนึ่ง ที่บำรุงบำเรอความสุขตนเอง แม้เราพอใจ แต่สิ่งที่ให้กับคนอื่นแล้วก็มีความสุข มันสุขเป็นร้อยร้อยพันพันหมื่นหมื่นเท่าทีเดียวนะ ทำเพื่อตัวเองนะมันทำง่าย แต่ทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันทำยาก พระพุทธเจ้าถึงสอนให้เราเจริญเมตตาเข้าไว้ รู้จักสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีเข้าไว้ รู้จักมีความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้เห็นทุกข์เห็นสุขเข้าไว้ อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว อย่าเป็นคนเห็นแก่ได้ ท่านพอตามสถานะดังที่ได้กล่าวพอควร ฟังแล้วให้จำ จำเรานำไปปฏิบัติมันถึงจะเกิดมรรคผล หายใจลึกๆบางที ซ้ายลง รู้ว่าซ้ายขวาลงรู้ขวา นั่งลงเข้าสู่สมาธิดังเดิม พระปรา โยมที่เขาอยู่ทางภาคอีสานสมัยอุบาทาเวลาเขาปฏิบัติเขาได้ ได้ทุกวันดีทุกวัน ได้ทุกเดือนดีทุกเดือนได้ทุกปีดีทุกปี กิริยาอาการใดๆของคนที่มีกิเลสเขาค่อยๆปลดเปลื้องหมดไป จงบ่งบอกถึงอาการกิริยาที่ สงบ เสงี่ยมเหมือนคนผู้มีศีลอย่างแท้จริง เขาไม่พูดในสิ่งที่ไร้สาระ เขาพูดในสิ่งที่มีสาระเขาตักเตือนตนเองตลอดเวลา เขามีความโอบอ้อมอารี พูดจามีไมตรีดี มาก ตรงนี้ไอ้สิ่งดีๆเหล่านี้ควรเอามาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลา ตัวเราเองให้มาก คนทำดีเนี่ยเราต้องสรรเสริญ ต้องยินดีกับเขา อย่าได้ไปอิจฉาเขาอย่าได้ไปหมั่นไส้เขามันเป็นกรรมมันเป็นบาป คนเราจะเจริญก้าวหน้าในธรรมกันว่า ถ้ายังมีความอิจฉา หาความเจริญก้าวหน้าในธรรมไม่ได้ เพราะนั้นถึงพระเจ้าสอนให้คนเจริญเมตตาเพราะเมตตาธรรมเนี่ยมันค้ำจุนโลก มันทำให้ทุกข์โศกไม่มีมีแต่ความสุขแบบเสมอภาค เนี่ยจดจำเขา